กล้องแล้วก็สวัสดีพร้อมกันนะ กราบสวัสดีครับ พบกับผมและช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ได้เมนูซอยจุ๊นี่ครับ นี่สันคันแทนา ตับสดๆ แล้วก็เนื้อ ซื้อเนื้อมา 100 ครับมื้อนี้ แต่ว่า 100 มันคือว่ามันหน่อยเนาะ ซื้อเนื้อ 100 คือสิหลายแท้ติ ที่ซื้อเป็นแสนเป็นล้านก็ได้นะครับ แต่อยากกินแค่ 100 100 นี่คือครึ่งกิโลนะครับ อยู่นี่ครับ เนื้อมันกิโล 200 ซื้อมา 100 ครึ่งกิโลก็กินบ่เบิดครับนะ ผู้เดียว มาครับ กินข้าวนำกันครับ อันดับแรกนี่ของมักผม สันคันแทนาครับ กับแจ่วขี้เพี้ย ผักก็มีผักสะเดาลวก มะระขี้นก แซ่บหลาย บ่ได้จัดโดนละ ซอยจุ๊นี่ คาแต่ยุ่งๆ งาน ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ฮ้อน ฮ้อนข้าว กินไม่ได้ มันร้อนอยู่ ซอยจุ๊ไหม จะแจ่วขี้เพี้ยไหม โอ้โห น้ำลายไหล อะไรมันจะไหลขนาดนั้น น้ำลาย จิ้มแจ่วขี้เพี้ยไหม เอาปะ เอาไหม เอาจิ้มแจ่วด้วยนะ เอา เอา โอ้ น้ำลายไหลเปียกเบิดไป <laughs> ลองตับ แต่ว่าพริกผง โอ้ เผ็ดอีหลี ขั่วเอง ขั่วเมื่อกี้นี่ เผ็ดคัก มะระขี้นก ยำพรวดๆ ดีขนาดนี้ สันคันแทนา ลวกผักสะเดา ผักสะเดาลวก หน่วยนี้มันแก่แล้ว งัวน้อย มันแก่แล้ว มันขึ้นเม็ด เม็ดมันแข็ง ขมคัก แต่มันแก่แล้วครับ ต้องกินหน่วยอ่อน เห็นหน่วยน้อยนึกว่ามันอ่อนนะ เก็บมา นี่ได้แก่แล้ว ขม ว้าย เผ็ดคัก คันกินแต่ตับอย่างเดียวมันก็เลี่ยนครับ มันต้องสลับกัน ตับแน่ เนื้อแน่ คันแทนาแน่ สลับกัน มันจั่งบ่เลี่ยน บ่ต้องคาดหวังนะว่าผมกินเบิด บ่เบิดดอกครับ อ๋อ เผ็ด แต่ถึงบ่เบิดมันก็บ่ได้เสียหายนะครับ เพราะเรามีตู้เย็น บ้านผมมีตู้เย็นนะ กัดปากเจ้าของ เนี่ย ซื้อมาเทื่อละ 100 ก็กินบ่เบิด แค่บ่รู้ว่าสิซื้อไปหลายเฮ็ดหยังอะนะ แต่ 100 เดียวยังกินบ่เบิดอยู่ <laughs> เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย เหลือบักหลาย โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณใจ พบผมใหม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ ไปละ เผ็ด